พอดีลุงมีอะไรให้เธอสองคนช่วยสักหน่อย ว่าจะมาขอกู้เงินสักห้าหมื่น ลุงจะไปทำธุรกิจเล็กๆอยู่แถวบ้านจ้ะ
ห้าหมื่น <laughs> ไม่ใช่ปัญหาครับลุงแค่ห้าหมื่นเรื่องจิ๊บจิ๊บ แต่ที่เป็นปัญหาคือ ผมไม่ให้ ลำพังแค่ลุงเก็บขยะเนี่ยนะ จะเอาเงินจากไหนมาทำธุรกิจเป็นของตัวเอง <laughs> เพ้อเจ้อ
โอเค ไม่ได้ก็ไม่ได้ เธอสองคนจำไว้เลยนะ สักวันหนึ่ง ลุงจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองให้ได้
พี่โทนี่ นั่นใช่ลุงยันหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแหวน เฮ้ย ใช่จริงด้วยแหวน นี่มันลุงยันนี่หว่า แต่ว่า นี่ลุง ลูกหลานลุงหายไปไหนหมดเนี่ยทำไมปล่อยให้ลุงมาเก็บขยะแบบเนี้ย
อ๋อ ลูกลุงเขาไปมีครอบครัวแล้วจ้ะ
จริงเหรอลุง ฉันว่าลูกลุงอ่ะคงทิ้งลุงไปแล้วแหละ ลุงอย่าปลอบใจตัวเองหน่อยเลย
ลุงไม่ได้ปลอบใจตัวเองหรอก ลูกลุงเขาก็มีภาระที่ต้องรับผิดชอบ ลุงไม่อยากเป็นภาระให้เขาอีก
เอ้าเหรอลุง แต่ผมขอถามลุงหน่อยนะ วันวันลุงเก็บขยะเนี่ยจะได้สักกี่บาท
มันก็พอได้ค่ากับข้าวนั่นแหละ
อะก็แล้วแต่ลุงแล้วกัน ลุงเก็บยังไงก็ไม่มีวันรวยหรอก
ถึงมันไม่รวยวันนี้ ถ้าลุงไม่ยอมแพ้ มันต้องมีวันของลุงบ้างแหละ
ไปเถอะพี่โทนี่ อยู่ตรงนี้นานอ่ะ เหม็นขยะ
อืม ไป ลุงตะหลงผงเลย
สักวันหนึ่ง เราจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองให้ได้
โอ้แหวน ดูสิเดือนนี้รายได้เราเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเลยนะ
<laughs> ดีจังเลยพี่ เนี่ยหุ้นตัวเนี้ยที่แหวนเล่นน่ะก็ขึ้นด้วยนะแหวนว่าจะซื้อเพิ่มอ่ะ
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย อืมกำไรหน่อๆแล้วคราวเนี้ย <laughs> อ้าว ใครมาแล้วนะ เชิญครับด้านในเลยครับ เอ้า ลุงยัน วันนี้ไม่ได้ไปเก็บขยะเหรอครับ
ไม่ได้ไปจ้ะ
อ่ะแล้วลุงมาทำอะไร
พอดีลุงมีอะไรให้เธอสองคนช่วยสักหน่อย ว่าจะมาขอกู้เงินสักห้าหมื่น ลุงจะไปทำธุรกิจเล็กๆอยู่แถวบ้านจ้ะ
ห้าหมื่น <laughs> ไม่ใช่ปัญหาครับลุงแค่ห้าหมื่นเรื่องจิ๊บจิ๊บ แต่ที่เป็นปัญหาคือ ผมไม่ให้ เพราะไม่รู้ว่าผมให้ไปแล้วนะ ลุงจะมีปัญญามาคืนผมหรือเปล่าลำพังแค่เก็บขยะแบบนั้นน่ะไม่มีทาง
นั่นน่ะสิลุง อย่างลุงเนี่ยนะ จะเอาเงินไปทำธุรกิจ โอ้ยจะทำอะไรได้ ฉันว่า หมดตัว แล้วอีกอย่างลุงอ่ะ อย่าไปหากู้หนี้ยืมสินใคร เดี๋ยวตัวเองอ่ะจะเป็นหนี้เอาเปล่าๆนะลุง กลับบ้านไปเถอะ
ให้ลุงยืมหน่อยนะ เดี๋ยวลุงเอามาคืนให้
ลำพังแค่ลุงเก็บขยะเนี่ยนะ จะเอาเงินจากไหนมาทำธุรกิจเป็นของตัวเอง <laughs> เพ้อเจ้อ
โอเค ไม่ได้ก็ไม่ได้ เธอสองคนจำไว้เลยนะ สักวันหนึ่ง ลุงจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองให้ได้
นะ มีงอนมีงอน
ช่างมาเหอะพี่โทนี่ นี่ มาดูหุ้นต่อ พี่ว่าจะซื้อตัวไหนเพิ่มดีอ่ะ
อืมอะไรก็ได้แล้วแต่แหวนเลย
ถ้าอย่างนั้นเอาตัวนี้ดีกว่าเนาะ ทำไมปวดหัวขนาดนี้เนี่ย ลงทุนอะไรไป ก็หมดตัว โอ๊ย
เฮ้ย บ่นอะไรอ่ะแหวน
เอาพี่โทนี่ จะไม่ให้ฉันบ่นได้ยังไงอ่ะพี่ดูสิตอนเนี้ยเราเหลืออะไรบ้าง
เออ มันก็จริงอย่างที่แหวนพูดแหละนะ ตอนเนี้ยเงินในบัญชีเงินในกระเป๋า แม้แต่เงินกินข้าวอะไรยังไม่มีเลยแหวน พี่ไม่รู้ว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ย
ก็เป็นเพราะพี่นั่นแหละที่เอาเงินอะไปลงทุน แล้วเป็นยังไงล่ะเจ๊งหมด
เอ้าทำไมแหวนพูดแบบนี้ เราลงเรือลำเดียวกันแล้วมันก็ทำด้วยกันนี่แหละ
แล้วจะให้ฉันทำยังไงอะ
ไม่รู้
ไม่รู้ ฉันก็คิดอะไรไม่ออกเหมือนกันตอนเนี้ย
งั้นเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวเราสองคนอ่ะไปหาสมัครงานกัน งานอะไรก็ทำไปเถอะ
เอาอย่างนั้นเหรอ
เออ
งั้นก็ไปสิ
ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอดีว่าหนูสองคนมาสมัครงานนะคะ
ใช่ครับคือเราสองคนเห็นป้ายรับสมัครพนักงานหน้าร้านก็เลยอยากจะลองมาสมัครดูนะครับ
อ๋อเหรอคะ
หนูสองคนทำได้ทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะยกของให้จัดร้านหรือว่าทำความสะอาดร้านทำได้หมดเลยค่ะ
อืม แต่ว่าฉันต้องถามแฟนฉันก่อนนะคะ
ไม่ต้องถามแล้วค่ะพี่โทนี่นี่ทำได้ทุกอย่าง
ใช่ครับหนักเอาเบาสู้ครับผม
แต่ยังไงฉันก็ต้องถามแฟนฉันก่อนนะคะ เพราะว่าร้านเนี้ยเป็นของแฟนฉัน
อ๋อครับ แล้วแฟนคุณอยู่ไหนครับ
แฟนฉัน พี่ยัน พี่ยัน มีคนมาสมัครงานนะจ๊ะ
อะไรบุ๋ม
สองคนเนี้ยจ้ะ จะมาสมัครงาน
อ้าว นึกว่าใครโทนี่กับแหวนนี่เอง
อ้าว พี่ยันรู้จักสองคนนี้ด้วยเหรอคะ
รู้จักนานแล้วจ้ะ เดี๋ยวบุ๋มไปทำกับข้าวหลังบ้านนะทางนี้พี่จัดการเอง
ได้ค่ะพี่ยัน
แหวน นี่ใช่ลุงยันที่เก็บขยะครั้งก่อนใช่ไหมเนี่ย
ใช่นะสิพี่โทนี่
เออ ลุงยันครับ คือ เราสองคนตอนเนี้ย ทำธุรกิจมันล้มละลายหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็เล่ร่อนตกงาน ก็เลยเดินผ่านมาเห็นป้ายรับสมัครพนักงาน อยากลองมาทำดูนะครับ
แล้วโทนี่กับแหวนจะทำไหว งานมันหนักนะ
ไหวอยู่แล้วค่ะ พี่โทนี่แข็งแรงค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
เอ่อ ลุงคะ หนูถามอะไรลุงหน่อยได้ไหมคะ ทำไม ลุงถึงมีเงินเยอะแยะมาเปิดร้านใหญ่โตขนาดนี้อะคะ
ก็เงินจากการขายขยะที่พวกเธอสองคนบอกว่าทำยังไงไม่มีวันรวยนั่นแหละ
แต่ผมขอถามลุงหน่อยนะ วันวันลุงเก็บขยะเนี่ยจะได้สักกี่บาท
มันก็พอได้ค่ากับข้าวนั่นแหละ
อะก็แล้วแต่ลุงแล้วกัน ลุงเก็บยังไงก็ไม่มีวันรวยหรอก
ถึงมันไม่รวยวันนี้ ถ้าลุงไม่ยอมแพ้ มันต้องมีวันของลุงบ้างแหละ
ลำพังแค่ลุงเก็บขยะเนี่ยนะ จะเอาเงินจากไหนมาทำธุรกิจเป็นของตัวเอง <laughs> เพ้อเจ้อ เออ ลุงครับ ถ้าอย่างนั้นเราสองคนต้องขอโทษลุงด้วยนะครับ ที่เคยดูถูกลุงในครั้งก่อนน่ะ
ไม่ต้องมาขอโทษลุงหรอก ลุงต่างหากที่ขอบคุณพวกเธอสองคน ที่เคยดูถูกลุงไว้ แต่มันเป็นแรงผลักดันให้ลุงขยันหมั่นเพียรเก็บหอมรอมริบจนมีถึงทุกวันนี้
เออลุงครับ ถ้าอย่างนั้นเราสองคน ขอโอกาสได้ทำงานกับลุงได้ไหมครับ
ได้ แต่ลุงขออย่างหนึ่งได้ไหม พวกเธอสองคน เลิกดูถูกคนอื่นได้แล้ว แล้วให้อดทนขยันทำงาน เดี๋ยวมันก็มีขึ้นมาใหม่
ได้เลยครับลุงพวกเราสองคนสัญญาครับขอบคุณมากนะครับลุง
ขอบคุณนะคะ
อ่าแล้วพรุ่งนี้ เริ่มทำงานได้เลย
ครับ
ไปพักผ่อนกัน
ไปเวียเราได้ทำงานแล้ว
ไปพี่โทนี่